อ่ะมื้อนี้ครับฝีมือแม่วันศิลป์ครับพี่น้องผู้ใส่บ่วงเองเด้อพี่น้องเอ้ยฮะ
ยังมาว้าย
โอ้พอแล้วพี่น้องโอ
เอ้า
้ สวัสดีครับสวัสดีช่วงเสียงแรงครับพี่น้อง
สวัสดีจ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้าพี่น้องแม่วันศิลป์มาใส่บ่วงไว้จ้ะบ่ได้ใส่พี่น้องเบิ่ง ไปใส่ผู้เดียวใจปุ๋ยแล้วไปธุระอยู่ ระหว่าง
นี่พี่น้องแม่
20 30หลังนี่ล่ะ
วันศิลป์ใส่
นี่
ครับ
เห็นคล้องมันแล่นนี่นี่นี่แล้วบัดนี้สงสัย
นี่พี่น้อง หลังนี้ถอน
เห็นบ่ เนี่ยลักนี่บ่เห็นอันลักนี่เห็นเนี่ยไม้ไว้อยู่ลักหนึ่งสิอยู่นี่ลักหนึ่งสิอยู่หั่นข่อย บัดนี้มันผิดปกติหม้องนี้มันถอน
หาเบิ่งหาเบิ่ง
เนี่ยข่อยไม้ไว้อยู่หม้องนี้
หมายไว้อยู่บ่ อ่ะมื้อนี้ครับฝีมือแม่วันศิลป์ครับพี่น้อง
ไม้ไว้
เป็นผู้ใส่บ่วงเองเด้อพี่น้องเอ้ยเอา
เอายับมาให้เอาอันขออันไฟนะ
หาเลาะเบิ่งเลาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลักอยู่ในเห็นอยู่แต่นั่น
เห็นอยู่กะลักหนึ่งลักหนึ่งอยู่นี่เนี่ยข่อยเสียบไว้นี่แต่กะลักหนึ่งนี่เห็นบ่ข่อยไม้ไว้ข่อยไม้ไว้
โอเค โอ้เนี่ย ห้อยข้อมันใส่โค้งเหยียบขวยขี้โป้มพร้อมพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นข่อยจิโปม
นี่ไหม
ข่อยหมดแดงให้หมดหยัง
โอเค เรื่อยๆพี่น้องหาพ่อครับ
โอ้ยมึงว้าย
โอ้พอแล้วพี่น้อง โอ
เอา
้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องครับ
เรียบร้อย เอามันเป็นหยัง เนี่ย
อ๋ออันนี้โหดเหรอครับเนี่ย
อันนี้มันหลุด แล้วก็เฮ็ดใหม่แต่ตัวใหม่มา ตัวนั้นมันเรียบร้อยละ เนี่ยมันถอนจากนี่ละหลังนี่มานี่มานี่มาเกี่ยวนี่จนมุนเอเล่
ผ่านอันนึงเอาไปใส่อีกอันนึงติ เอาพอดีครับมื้ออื่นครับพี่น้องสิมาปุ๋ยสิเกี่ยวข้าวสิเอิ้นทีมงานมาลัดเบิ่งครับพี่น้องหามันมี
สิเกี่ยว
พุ่นล่ะครับลุงนงคือเก่าล่ะครับมาสิผมมาเกี่ยวให้ ทีมงานใส่เบ็ดพุ่นล่ะครับ รถเรามีอยู่2คัน
ใส่อันขวดอันนี้คือเก่า
ฮะใส่ไว้ครับพี่น้องมันมาแล้วครับพี่น้อง
ขวดหยังกระทิงแดง
กวนอ่ะอื้อ
เฮ็ดไปหาแต่ตัวใหม่มา
ตัวบักใหญ่เลดเฟดเลยพี่น้อง
นี่ ถุงใส่ตั๊กแตน เอาไป
แก้ว
มันบ่ย้านดอกเพราะว่ามันเรียบร้อยแล้ว
โต๊ะ ใส่ประมาณจากหลังคือ
บ่หมดกำนั่นเลยปุ้ยมันทำท่าสิปุ้ย ห้อยมันกัดเลยปุ้ย
กัดบ่วง โอ้บรรยากาศครับพี่น้องพูน
โอ้ โห
ตะเวนกำลังขึ้นพี่น้อง
มันยังอ่อนๆอยู่ไอ้ปุ้ย
มันของก่อน
ถึกตัวถึกมันทันเท่าใดตัวเมีย
งาน
มื้อนี้มันตัวถึกนี่
แต่ว่าปีนี้ก็หนูพอได้เล่มอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ขนาดท่านได้เกี่ยวข้าว
ลวดก็เบอร์12เด้พี่น้องหังอยู่หนูกุก ก็ตะเงิดอยู่เด้เนาะ
มื้อนี้ผู้รุ่นเราก็ไปซื้อลวดอยู่
เบอร์ใด
เบอร์12ข้างอันปั๊มแก๊สนั่นล่ะ ออกไปเส้นทางร้อยเอ็ดแล้วพี่น้อง ตรงข้ามกับปั๊มแก๊สเด้อพี่น้อง
ไอ้ปุ้ยว่า
ว่าหยัง
มันล่มปะนี่หนูมันสิออกบ่
พอตะเวนมันบ่ล่มเด้ พี่น้องตะเวนกำลังขึ้นครับพ่อผู้พี่น้องเลี้ยวไป
มา
ฮะต่อหาได้ตึงมันจักตัว 2ตัว
เอามาเลยเอาทางในมาท่านเบิ่งอยู่ ถ้าเสียมันถือผัก2ผัก3เห็นไหม
โอ้ย
เสียงหยัง
วางได้คือ มีแนวซูนบ่
คือไปหากันไปเรื่อยไป
เอาคือสิว่าจั่งซั้น
ไปเนาะ ดีๆ
ไป เสียงขี้โป่มฮ้องสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ยตอนสิงแลงครับ พู้นนี่เกิ่งกันแล้วครับพี่น้อง
สนุกเอาแล้วหนู
อยู่ห้องนี้แท้ละเอื้อนน่ะ
ไม่มีละ
เอาเบิ่งเรื่อยๆ
เห็นอยู่
ปาดพู้นในป่าเขาก็มี
นี่
ใส่คักใส่แหน่จ้ะ
ของแท้
โอ้
ไม่เชื่อใจได้เลย
พู้นอันหนึ่งทางใน พี่ไหมฟังพี่
ใช่
พู้น
นี่
ของบ่วงเจ้าของเด้อ มีหยังบ่เหตุการณ์ปกติบ่
มันก็เป็นมูลดีๆ
เออ หมุนหายหมุนดี เจ้าของเขาไปเหยียบติ
อ๋อ
หมุนบ่
เห็นอยู่
ไปออกมาอย่าเหยียบบ่วงเด้อ
สินใส่เองกับมือ มาพี่น้อง เห็นบ่หมา บ่ เห็นบ่
ไปพี่น้อง
บ่หมาตัวเดียวเท่านี้
รอดน้ำรวดกัน
มันเหมือนเช้าจัง ยังมายามน้ำกันอีก
ชึบ
พี่น้อง ป้าพี่น้องรอด
หมดแล้วหั่นบ่ โอ้
หมดแล้ว
ตอนแรกครับพี่น้องได้ตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
บักใหญ่เลยมาเบิ่งกันนะ
มันสิพอ30หลังบ่ข่อยไทย มันค่ำก่อนข่อยใส่ผู้เดียว
พี่น้อง ไป อื่นเช้าพุ่นล่ะครับพี่น้อง
ได้ตัวบ่ใหญ่ส่ำนี้ก็โอ้ภูมิใจเลี้ยงผัวได้
ห่วยสิว่าจั่งซั้นน้อย
เลี้ยงผัวใหญ่อยู่ดอก
อื่นเช้าครับพี่น้องลุ้นกันต่อเด้อพี่น้องครับ
สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้องไปเฮาไปยามหนู
สวัสดีครับสวัสดีต้นเช้าเช้าครับพี่น้อง เด้อพี่น้องครับยามหนูนำกันครับพี่น้องนี่ละ กองเว้นนี่พี่น้องลุยต่อไล่หนูปลาเขานี่ละพี่น้องเอ้ย ตัวแม่มันสิน
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
ห่างมาสู่นั่นครับแก่คักละพี่น้อง
พ่อเกี่ยวแล้ว
หา
เต็มเม็ดเต็ม
ลุ้นซอยกันเด้อพี่น้องครับตอนเช้าสิหมานซะมื้อคืนบ่ มื้อคืนถือว่า
เอามาขึ้น
<coughs> ตัวใหญ่สมควรครับ
เดี๋ยวตัวนึง
อะไรจังซี่จักสองตัวเว้ยคักขนาดละพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ หนูยองปลาเขาครับห่างหนู หากินตามฤดูกาลเด้อพี่น้องครับ หน้าไหนก็หานั่นล่ะพี่น้อง คนอิสานของเราครับการหาอยู่หากินครับพี่น้องเพราะว่าได้อยู่ได้กินอยู่หันหาพี่น้องเอ้ย
บ่ได้น้อยก็ได้หลายบ่ได้หลายก็บ่ได้
แม่น มีได้มีบ่ได้ล่ะพี่น้องเอาซอยเป็นกำลังแรงใจ ให้สุขุสุคนครับทีมงานสุขุสุคนเด้อพี่น้อง เอานี่คือบ่เอาแนวไม้นี่
กำลัง ใส่มีติ
นั่นเด้
มีแต่หึง
เอาสั่นแล้วเริ่มลงมาแต่พอบ่วงมายั่งแล้วแหม นี่ห้อยถือมาขึ้นครับพี่น้องมุนเอเล่บันเทิงศิลป์ครับพุ่น ติดตามผลงานเรื่อยๆได้อพี่น้องตอนสีสอยอย่างน้อยครับ
ขึ้น ขึ้นถืออยู่นี่ล่ะ
เป็นไงคือบ่
ทีนี้ก็บ่มองถือขึ้น
มือยามเก้าอ่ะ
หาเสียมันมาอีกหน่อยปุ๋ย
จัดไป
เอามึงนี้เอาไปอะปุ๋ย
เขาก็ถือมือขึ้นดิ
เอาอยู่นี่ติ
แม่น นี่
เอาข่อยได้ฟังไว้อีกว่า
เอาแล้วดึงมาว่าหันดิ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ่
อันนี้หมายอันใด
เอา คือสิว่าจั่งซั้น
เอาหมายอยู่นี่บ่เห็นติ
มันถือกันนั่นมั้ง
ฮะ
ใส่ไปใส่แหน่ครับ
นี่แม่หมายอันนี้
เดี๋ยวพี่น้องหากัน
นี่ไหม
นะพี่น้องครับ
ถ้าลันของ
<laughs> แต่ละยามมื้อเช้า อันตกลงครับพี่น้อง
ได้ตัวเดียวแต่มื้อคืนนี่จ้ะ บ่หมันได้สมันกับพ่อขวดละน้อยปุ้ยเนาะ
แม่นกินบ่หมดพุ่นล่ะใส่น้ำไม่หลาย
แม่นเจ้า กินหลายๆโลด กินบ่ได้จังได๋ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะทุกการติดตามขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้ ทีมงานอิสานบ้านดงน้อยสุขุสุคนขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกแชร์เด้อจ้ะ คลิปนี้มื้อนี้ก็ เฮามาใส่หนูก็ได้ตัวเดียวนั่นล่ะจ้ะ
คืนครับพี่น้อง
เอาคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่จ้ะโชคดีมีความสุขสวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ